Say hi ค่ะกับวันอาทิตย์ ก็เมื่อคืนกำลังกินเหล้าอยู่ดีๆเลย ก็มีคนทำคลิปมานู่นนี่นั่นแต่ช่างมันเถอะ และต่อไปเนี่ย นางก็ต้องทำคลิปออกมาฝากถึงเจ๊อีกอาเชื่ออีดอก แต่ถามว่าถ้าเกิดนางทำออกมาจะตอบกลับนางไปไหมไม่ตอบ รู้เรื่องนะคะเพราะรู้อยู่ว่านางต้องการอะไรนางต้องการจะทำตัวเป็นเหาหีน่ะ นี่แต่วันเนี้ยวันอาทิตย์ไม่มีอะไรทำกันเลยคิดโครงการแบบว่า มาเกรียนกันเล่นๆดีกว่า ให้น้องๆเนี่ยสำหรับใครที่แบบว่า หน้าด้านพออะไรเงี้ย ก็อัดคลิปมาให้ถืออะไรมาก็ได้ มายกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอีดอก เอาคิดว่าจี๊ดโดนใจอีช้างนะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาแล้วก็พูดคำว่า say hi ก็หลังจากนั้นจะพูดอะไรมึงก็พูดไปเถอะอีสัตว์มันก็เรื่องของมึงก็จะไม่อีหน้าหีเสร็จแล้วจะมีรางวัลค่ะ รางวัลมีอยู่5รางวัล รางวัลที่1ครีมลอกสิวเซียนขั้นเทพอีดอก ลอกยันกะโหลกแตก รางวัลที่2คือ น้ำปลาขวดเล็ก รางวัลที่3คือกะปิ1กระปุก และรางวัลปลอบใจอีก3รางวัล คือถุงยางอนามัยไซส์54รางวัลละ1ชิ้น โอเคนะคะทำกันมาเยอะๆนะคะ แก้เครียดอีดอก say bye ค่ะ